ใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุข ปล่อยให้เวลาได้ทำหน้าที่ของมัน เราเพียงใช้ชีวิตในแต่ละวัน ไม่ต้องไปคิดมากกับอดีต ไม่ไปคาดหวังกับอนาคตให้มาก
อืม
แค่ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ ออกไปเที่ยวบ้าง อย่าใช้ชีวิตเหมือนอยู่บนทางด่วนตลอดเวลา ให้มีวันที่ใจได้หยุดพัก
สวัสดีค่ะทุกคนมาจากวันนี้ตำเหลาทะเลพี่น้องบุ้ยโอ้ยน้ำลายแตกว่ะติคำแรกแหกมันจ้ะจัดก่อนเลยกุ้งกินให้หน้าเป็นกุ้งเป็นปลาหมึกไปเลยจ้ะแซ่บๆจ้าอืมโอ้ยแซ่บอืมวันนี้มีมาม่าทุกคนโอ้ยคำใหญ่เนี่ยอืมอืมอืมอร่อยนะเนี่ยทุกคนคำไหนก่อนดีกินปูก่อนแล้วกันอืมอืมอะไรดิอืมอืมมาม่ามาต้มแต่เองอืมอืมขินมือครับทุกคนมันขินมือเอาจริงไม่ได้ใช้มือนานแล้วเนี่ยอืมทำอะไรก็ได้ที่มันไม่ฝืนตัวเองมันจะออกมาดีทุกคนถ้าเราทำอะไรที่มันฝืนๆอ่ะฝืนตัวเองอ่ะมันออกมาพอดีอืมอยากใช้มือกับเอาโลดนี่แบบนี้เลยถ้าไปใช้ซ้อนโอ๊ยขอโทษ <laughs> ตกลาวตกไทยเลยถ้าไปใช้ช้อนนะมันขีนตัวเองเนี่ยอืมอืม อืมอยากกินหัวหอมมากทุกคน อุ้ย หอยกระเด็นค่อยสั่งเอาเผ็ดหน่อยนะทำไมเขาตำไม่เผ็ดให้ค่อยวะ อืม ค่อยอยากได้เผ็ดเผ็ด อืม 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 เผ็ดเลยทีนี้ อืม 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 หอยแครงมาตัวน้อยจัง อืม อืม แซ่บ แซ่บมาก อืม อืม มะนาว อืม